สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับเด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม ไปครับวันนี้เราจะไปบุกรังโจรหนุ่มครับผมดูซิว่าเราจะหมานหรือไม่หมาน ดูซิว่าจะเปิดเซฟไปเราได้สักกี่เซฟครับผมไปครับ มีทุนมาหกร้อยห้าสิบเอ็ดบาทครับผม ไป จัดไปครับผมวินวินไปเลยครับสองร้อยครับผม อืม ไหลมา เออไหลมาครับผม อือหือ ไหลสุดไหลลงลงให้ถึงลงให้ถึง ลงให้ถึงเรียบร้อยครับเปิดเซฟมาแล้วโอ้โห สองพันครับผม เออไหลมา โอเค เอ้ยดอกนี้ได้พันสาม อืม เข้าไปแล้ว โอ้โหเราสี่พันห้าครับผมสุดยอดครับผม โอ้โหเก็บไปเลยครับผม อืมห้าสิบบาท อ่า big win ครับผมเก้าพันสามครับผมโอเคครับผม ไปครับรออะไรครับเพิ่มนี่ครับห้าร้อยจัดไปครับผม เออ ขึ้นถึงไหม มาเปิดแล้ว เออมาไหลลงมา ไหลเข้าเซฟไหมไม่ถึงอีก อ้าวเรียบร้อยพอเตอร์ scatter เข้าครับผมแปดหมุนไปครับผม แจ่มแจ่มไปครับผม อ่า โอ้โหวิ่งวืดวิ่งวืด โอ้โหเกลือจริงๆโอ้โห โอ้พระเจ้า เออให้หน่อยเถอะนะ เออถึงไหลถึงไหมไม่ถึงอีกโอ้โหอีกช่องเดียวจะเปิดเซฟแล้วไม่ได้เปิดอีก เรียบร้อยครับผมอือเข้าไปแล้ว อ่า เก็บไปเลยครับผม ขอโทษครับโอ้ยจาม อืมหกพัน ไหลไปเลยนะครับยอดเราสองหมื่นไปละเออถึงไม่ถึง เรียบร้อยครับไปเปิดแล้วครับผม โอ้โหโดดมาฝั่งนี้อีกสามหมื่นแปดโอ้โห อ้าวห้าร้อยสามร้อยเจ็ดสิบเอาหมดแล้วครับผม เอาได้ไหมโอ้โหได้เก้าพันครับผม โอ้โหสองพันสอง เปิดมา โอ้ยดอกนี้ได้สี่หมื่นโอ้โหสุดยอดครับผมอือหือ โอ้โหเราไปเรื่อยๆไฟคอ เรียบร้อยครับผม big win ครับผมโอ้โหแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาท โอ้แจ่มจริงๆครับผม นะ สุดท้ายโอเครวมรางวัลครับผม ได้แสนหนึ่งหมื่นสองพัน โอเคเลยครับพอแค่นี้ดีกว่าครับผมใครอยู่อยู่เลยนะครับผมเพนดีกว่าครับผม ยอดเราได้หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดบาท เราอยู่ในค่าย สยามหกหกนะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับอยากมันอยากปังเข้ามาตำกันเลยครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามอีกทีนะครับ